แม่หมูทุ่มหนึ่งร้อยล้านยกเป็นค่าสินสอดอาณาจักรนายณภัทรเผยสถานะนางเอกสาวชัดเจนไม่ต้องรอรุ้นอีกต่อไปสำหรับนายณภัทรเสียงสมบุญนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้วนายณภัทรยังมีธุรกิจที่กวาดรายได้เข้ากระเป๋าแบบรัวๆอีกด้วยล่าสุดมีการเผยข้อมูลว่านายณภัทรมีชื่อปรากฏนางเป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่งคือบริษัทบอนทูบีเก้าจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำเนินธุรกิจด้านความบันเทิงทุนจดทะเบียน สามแสน บาทผลประกอบการของบริษัทปีล่าสุดที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้ สิบสี่ล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกสี่ บาท กำไร ห้าล้านสองหมื่นสองพันเก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ บาท และนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ให้สัมภาษณ์ขึ้นแท่นพระเอกหนึ่งร้อยล้านแล้วดีใจครับมันเหมือนเวลาคนคนหนึ่งตั้งใจทุ่มเทให้เวลากับมันมากๆตั้งจุดประสงค์เอาไว้พอทำออกมาแล้วทุกคนให้เสียงตอบรับดีรายได้ที่ออกมามันก็โชว์ว่าคนมีความสุขแค่ไหนในโรงภาพยนตร์กับหนังของเราต้องขอบคุณทุกคนมากๆแล้วที่ให้การสนับสนุนเรื่องนี้ถ้ามีโอกาสได้เล่นหนังอีกผมก็ยินดีแต่ละงานก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันผมชอบหมดเลยและหวานก่อนใครหวานก่อนวันวาเลนไทน์ไปเลยสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกกับพระเอกสุดหล่อนายณภัทรหลังทั้งสองคนข้าม friend zone สิ้นสุดทางเพื่อนข้ามมาเป็นคนรู้ใจของกันและกันหลายคนเชียร์และดีใจมากๆที่ใบเฟิร์นนายรักกันจริงนอกจอจากนั้นก็มีภาพน่ารักน่ารักจากทริปอังกฤษมาให้เห็นนายใบเฟิร์นยืนเคียงข้างกันท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นเป็นภาพที่โรแมนติกมากๆและล่าสุดบอกเลยว่าโรแมนติกยิ่งกว่าก่อนถึงวาเลนไทน์ใบเฟิร์นได้ลงภาพหวานคู่กับนายณภัทรที่ต่างคนต่างมีดอกไม้ช่อสวยพร้อมการ์ดสุดน่ารักมามอบให้กันและกันและได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า My Valentine โดยใบเฟิร์นมอบดอกเดซี่ให้นายส่วนนายหอบกุหลาบช่อโตมาให้ใบเฟิร์นพร้อมกับการ์ดที่สื่อความหมายดีๆที่รู้กันแค่สองคน